มือถือใครชาร์จช้า ชาร์จทั้งวันก็ไม่เต็มสักที คลิปนี้มีวิธีแก้ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ในวันนี้เราก็มีวิธีดีๆสำหรับใครที่มีปัญหาโทรศัพท์ตัวเองเนี่ยชาร์จช้านะทุกคน ชาร์จทั้งวันก็ไม่เต็มสักที คลิปนี้เราจะบอกวิธีแก้ดีๆค่ะ อย่างแรกเลยนะคะสำหรับใครที่ชาร์จช้าเนี่ย เวลาที่ท่านผู้ชมเข้ามาเล่นแอปต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook อ่า YouTube หรือ TikTok อะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เราเคยเข้าให้ท่านผู้ชมกดปัดทิ้งแบบนี้ให้หมด อืม ปัดทิ้งแบบนี้ให้หมด แล้วค่อยนำไปชาร์จ วิธีที่สองนะคะ ก็จะเป็นวิธีการเข้าแอปซื้อของออนไลน์ หรือเข้าร้าน ร้านโทรศัพท์นะคะ ไม่ได้บอกให้ไปซื้อโทรศัพท์ใหม่นะ ให้ไปหาซื้อสายชาร์จค่ะทุกคน เป็นชุดสายชาร์จไว ให้ท่านผู้ชมกดค้นหาเลยของน้ำก็จะยกตัวอย่างเป็นแอปพลิเคชันซื้อของออนไลน์นะคะ ก็จะเป็นชุดชาร์จเร็วอ่ะ พิมพ์ไปเลยชุดชาร์จเร็ว แบบนี้ก็กดค้นหา เนี่ยเขาก็จะมีเป็นชุดเป็นชุดให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของหัวเว่ยอ่ะ ท่านผู้ชมใช้อะไรก็ลองลองมาเลือกกันดูเนาะ ถ้าต้องการสั่งซื้อนะคะ ก็แค่กดซื้อชุดชาร์จเร็วเนี่ยมันจะช่วยได้อย่างดีเลยเลยนะทุกคน แต่ว่าถ้ามือถือของใครไม่รองรับชาร์จไว อันนี้น้ำคิดว่าถ้าเราซื้อไปชาร์จไปไปใช้ มันก็อาจจะเร็วอยู่แต่ไม่ไม่ได้เร็วมากนะ แต่อาจจะเร็วกว่าเดิม อืม เพราะว่าของน้ำเนี่ยมันมีอีกเครื่องนะคะ มันไม่รองรับชาร์จไว แต่แต่พอเราเอาสายชาร์จไวนะเอามาใส่มันเร็วกว่าเดิมจริงๆ แต่ว่าถ้าโทรศัพท์ใครนะคะที่รองรับชาร์จไวเนี่ยยิ่งดีเลยนะทุกคน หนึ่งชั่วโมงก็เต็มแล้ว และนี่นะคะก็มีอยู่สองวิธีในการแก้โทรศัพท์มือถือที่ชาร์จช้าชาร์จทั้งวันก็ไม่เต็มสักที วิธีแรกนะคะ ขอทวนก่อนวิธีแรกก็จะเป็นวิธีการที่ก่อนที่เราจะชาร์จแบตเนี่ยให้เราปัดแอปทิ้งให้หมด วิธีที่สองก็คือการหาซื้อสายชาร์จหรือชุดชาร์จไวมาใช้ค่ะ